สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจ้เปิ้ลสายฮาจะพา เอฟ ซี นะคะ มาดูโซโอโซเพิ่นว่า อ่าวันนี้ลาพี่ยกมาพี่ม้าหินอ่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องเจ้เปิ้ลสายฮา
ลงมาเนี่ยครับนี่
อ่า เอาลงมุมนี่เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งเด้อ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้กำลังนะคะ ปรับนะคะไอ เขาเรียกว่าอะไร หาที่วางนะคะ เราจะวางกันตรงนี้เนาะนี่วางกันตรงนี้ ตอนนี้นะคะกำลังช่วยกันนะฮะ โอ้โหเขี่ยดินนะคะ อืม เขี่ยไปทางพุ่นบ่ได้ไอ้ พุ่นไม่ไปขอบพุ่นพุ่นไหม เออเอาไปทางเออไปทางหาเจ้าพุ่นมันจังย่ามฝนตกมาจังบ่แฉะ อืม โอ้ยบริการถึงที อันนี้เป็นร้านเบิ้มนะคะร้านเบิ้มวังสามหมอเนาะ ค่ะอันนี้ก็เป็น พี่ๆที่มาช่วยกันลงนะปรับหน้าดินปรับอะไรนะคะเนาะ ตอนนี้ก็ จะทำที่วางม้าหินอ่อนนะคะ เพื่อ ก็คือว่าพี่พัดนะคะพี่พัดจะมาเนาะ เราก็ให้มีม้าหินอ่อนคือ ได้ยินข่าวว่า เออ แพรวพราวกับตามอกก็จะมาด้วยนะคะเนาะคือต่างคนต่างมาเจอกันนะคะเนาะ นี่รถมาแล้วอ๋อเขามาเข้าทางนี้ อืม อืม
ผู้ใด
จ้านั่นละ อ่าอ่า จ้าจ้าจ้า อืมตอนนี้เรากำลัง อ่า ดูนะคะ อืม
โอ้ยมันทางมันไกลถึงไหม ข้าไม่ตัวนี้
เดี๋ยวเอาไม้หินอ่อนลงนะคะเนาะ
อ๋อกี่เดี๋ยวเครื่อง ไว้นั่นอีก เครื่องมองดึงไม่หมดแล้ว มันบ่ไปมันผ่า
โอ้โอ้ แม่งบาทที่นี่ พี่น้องเอ้ยสรุปสิได้มาหินอ่อนแบบสวยงามหรือว่าแตกเนาะบาทนี้
แอบบ่ล่ะ แห้งๆเลย โอ้ย
โอ้ยจะเป็นเบิดสิ่งเนาะ ว่ามันแตกของข่อยละบ่ อืม ว่ามันเหาะมาเอาโลด
นี่ก็มันยังคักครับ
โอ้ยมาตรฐานอีหลีนี่
โดนไปแล้วก็ว่าอยากโจมมันหนัก
เหาะมาพี่น้องเอ้ยโซฟาข่อยละอันนั้นว่ามันสิตกรถ โซฟาเพิ่นว่ามาหินอ่อนว่ามันสิตกรถ ถ้าแม่นรุ่นธรรมดานี่สงสัยแตกแล้วนี่
ร้อยแอบครับ
เออเหาะเลยบางอย่างนี่มันจบเจียมาหินอ่อน โอ้ยใส่เท่าใดเมื่อกี้นี่ร้อยเศร้าบ่
ไปไปมาไหน เดี๋ยวคอยเห็นครับ
อืมแตกขึ้นเด้อได้ยินบ่
ครับครับ
อ๋อ นี่อ้ายไว้ข้างนี้ก่อนเออ อันนี้เรามาทำห้องน้ำนะคะเนาะ ท่อพวกนี้เรามาทำห้องน้ำ นะคะนั่นละเขาย่านตัวนั้นละมันแตกบางยานกระโดดดองหลดอ่ะ
โดดตามไม้หันแล้ว ไม่มีไม้ห้อง
โหดอุบาทโอ้ยโหดมันฮะ แตกบ่เบิ่งดู
แต่ว่า ตัวนี้ละนะก็มู
อืม
นี่นะกู
แต่ตัวนี้แหละมันสิตกรถบางยานนี่
อยากโอนวันหนังโอนประมาณนั้นแม่เหมือ
อืม พอดีบ่อ้าย เอาตัวนี้ออกน้ำกันเลยตัวนี้ นี่อ้าย
บ่ครับอันนั้นขาลงนี่มันสิพอดีครับ
ได้บ่พอดีบ่ แตกบ่ตัวนี้ก็ได้โอ้ยจะเป็นอันเพิ่นพากันสิ่งคัก เอา วัยรุ่นไฟแรงพี่น้องคะ อืม
ไปลงไปอีกเดี๋ยวอัดมัน ลง
นี่นะคะ นี่ก็เป็นไม้หินอ่อนเนาะเผื่อวันข้างหน้าเราก็คือจะได้ทำเป็นที่ขายของได้นะคะ ค่ะเพราะว่า ถ้าขายลาบขายก้อยขายส้มตำเนาะก็จะมีที่นั่งนะคะ มีที่นั่งอืม เดี๋ยวตรวจสอบดูก่อนเหาะมาเมื่อกี้นี่มันแตกบ่ อืม
โดด มันเป็นสร้างเยี่ยม ขอนะครับ เฮ้ย ลงไปแล้ว เล่นบอล
อืม
เราอยู่ในบ้านเขาอยู่บ้านไหนวะ ดีบ่
โอ้สวยแล้วนะคะเข้ารูปเข้าร่างแล้วนะ อืม
เอา เอาเอาแล้วมีก่อนเลย
ก็เฮ็ดให้แต่ข่อยรุ่นน้ำเนาะว่ามันต่ำแล้วบ่น่ะอิหยังแตกบ่ทีนี้ อืมแตกแล้วเห็นบ่ อืม
มันปวดซื่อๆดอก หือ
ปูดมันแตกออกได้เบิ่งดู อ่าแล้วมันเลื่อนเห็นบ่ล่ะมันแตกเนี่ยเห็นบ่
เอาเพิ่นบาดเจ็บ
อ่าเห็นบ่ ผมว่าเปลี่ยนข่อยเด้อแผ่นนี่
ยังไง
เดี๋ยวนะคะพอดีเอ่อ
เขาร่วมเบิด
ก็แผ่นแตกนะคะเดี๋ยวเอาไปคืนเนาะ อืม เดี๋ยวเราก็ได้โต๊ะแล้วนะคะสี่อัน
มันหนักที่เขา เอาเขา
เออแต่ฝาอย่างเดียวนั่นล่ะ
แกกดว้าย
เจ้าเฮ็ดดีๆมันสิไหลไหลลงอีกเนี่ยนะแตกผ้าครึ่งเนี่ยนะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็เดี๋ยวรอฝามาใหม่เนาะเพราะว่ามัน เมื่อกี้ขาเก้าอี้เนาะขาเก้าอี้ไปโดน แตกมุมหนึ่ง อ้าวรถติดนะฮะ
โอ้ย โอ้ยเว้ย
อืมโอ้ยต่ำอีกใช่เนาะบัดนี้เนาะเอา เอาถอยมาทุกเจ้าก็มาอยู่ดากรถสองคนนี่แหมพออยู่ก็สิมาต่ำตัวนี้อีกก็สิเอาต่ำอีกบัดนี้
ทำไมเนาะ
โอ้ my god สวกไปยู่ยู่ยู่
ถอยไหมเอาแนวมาใส่กัน
ยับตัวนี้ก้อนไอ้ยับจังสันบ่ยับแตก
พอเด้อพอเด้อ
โอ้ยอีแม่ข่อย อืม ตอนนี้เกิดปัญหารถติดนะเมื่อกี้นี่รถเพิ่นกระบืนเข้ามานะคะเนาะโซฟาก็เกือบตกเนาะ ไปมาไอ้แผ่นข้างบนเลยแตกเลยนะคะเนาะ อ่า ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอาแผ่นมาเปลี่ยนก่อนนะเนาะ อืม เราได้โต๊ะสวยๆแล้วนะคะเนาะ อ่ารอรับพี่พัดเนาะกับเฮีย พี่พัดเฮียนะคะเนาะ ขอบพระคุณพี่พัดมากๆนะคะเอาไปติดอยู่พุ่นอีกบัดที่นี่ โอ้ โอ้ย อืม อืม ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอฝามาก่อนนะคะเนาะเพราะฝามันไอโดนไอ ขาเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ยกไม่พ้นเนาะ มันเลยไปชนแตกนะคะเนาะแต่ว่า เออเราก็เลยแบบขอเปลี่ยนนะคะเนาะเพราะว่ามันชำรุดนะคะ เพราะว่าไม้หินอ่อนนี่มันจะราคาแพงนะคะสามพันห้าร้อยบาทนะคะเนาะถ้าพันกว่าบาทก็คงเออไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้เลย แต่บังเอิญมันแพงเพราะว่า เขาก็ซิ่งนะคะดูดูนะคะ นี่ก็เป็นชักโครกนะ เป็นท่อเนาะ เนี่ยชักโครกเดี๋ยวค่อย ทำห้องน้ำต่อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อ่าเพราะเราก็หิวข้าวกินข้าวกัน นี่ ไม้หินอ่อนสวยๆเนาะเนี่ยก็เป็นโต๊ะที่นั่งนะคะ ถ้าเกิดเราขายของเนาะข้างหน้านะคะ มันจะมีอยู่สี่โต๊ะ คือสามารถนั่งได้เลยสี่โต๊ะนะคะ เพราะว่า เออพี่พัดเขาบอกว่าถ้าเกิดเราขายของ ขายของนะคะ ขายเสื้อผ้าในบ้านนะคะคือโต๊ะที่ซื้อมานี้นะคะ ก็จะทำการแบบขายลาบขายส้มตำก็จะมีที่ให้คนนั่ง เนี่ยอย่างตาชาติอย่างเงี้ยก็นั่ง ก็จะโต๊ะไข่โต๊ะมันนะคะ มีสี่โต๊ะเนาะ เราก็จะได้ไม่ลงทุนมากนะคะ เราก็จะลงทุนแบบว่าขายลาบขาย ขายลาบขายส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ คือเรามีโต๊ะพร้อมอยู่แล้วนะคะ ขอบพระคุณพี่พัฒน์มากๆนะคะ ขอบพระคุณพี่พัฒน์มากๆค่ะ ขอให้พี่พัฒน์มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ อ่าเดี๋ยวรอดู แผ่นนี้ก่อนนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ